สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง MaLiu Inwonder จะถ่ายคลิปทีไรสิวขึ้นทุกทีอ่ะ คือแบบ อะไรวะเนี่ย และในวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาโมสเก็ตบอร์ดให้เป็นสเก็ตบอร์ดของลันกะกันค่ะ จริงๆหรือทดสอบมาแล้ว <laughs> สเปรย์สีขาวฉีดหน่อยๆมาแล้ว คืออยู่ใช้สเปรย์ตัวนี้ และที่เราต้องมีนะคะ ก็จะมีสีอ่ะอยู่ใช้เป็นสีอะคริลิกนะ คือแบบ เออจะซื้อมาอันสองอันมันไม่คุ้มมันก็เลยซื้อมันเป็นแพ็คนี่แหละ <laughs> เออหรือไม่เคยใช้สีน้ำหรือไม่เคยลงสีน้ำคือเคยลงตอนเด็กๆแล้วโอ้ยแม่ไม่ work ไม่เอาอะ <laughs> ก็เลยไม่ไม่ไม่เคยแตะสีน้ำสีพู่กันสีอะคริลิกอะไรเนี่ย ไม่แตะเลย ก็นี่ก็จะเป็นอีกครั้งที่เรากลับมาใช้สีที่ใช้พู่กันระบาย บอกพี่คะพี่คะไม่ถอดทักกับล้อออกเหรอคะคือคือไม่กล้าถอดค่ะคือกลัวแบบใส่กลับเข้าไปแล้วน็อตเหลืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ถอดเราจะไม่ถอดค่ะเราจะใช้อ่าเป็นกระดาษลังนะคะมาบังไว้บังสเปรย์ไว้มาเดี๋ยวเรามาฉีดกันเลย
Three thousand years later.
โอเคค่ะหลังจากเราพ่นสเปรย์ไปนะพ่นสเปรย์สองรอบนะคะสองรอบก็จะได้ประมาณนี้นะ
นี่ขาวจั๊วหน้าดำไปเลย
<laughs> ขอแนะนำว่าให้ save ด้านหน้าด้วยนะคะหรือไม่ได้ save ด้านหน้าฮัลโหลพลาดไปแล้วทุกคนอย่าพลาดลืมนะเตือนแล้วนะโอเคค่ะจากนั้นนะเราจะมาเริ่มการวาดการวาดเราจะใช้ดินสอนี่แหละดินสอธรรมดาในการวาดและสีอะคริลิกในการลงมาเดี๋ยวเราจะวาดกันก่อนอย่าลืมหาแบบมาไว้ดูด้วยนะดูเออลืมหาแบบไป พอละ พอเราลงดินสอวาดดินสอร่างดินสอเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลงสีฟ้ากันก่อนนะ สีฟ้าหรือใช้สีนี้ กับสีนี้ ผสมกันกับปริมาณเอาแล้วแต่ทุกคนนะคะ เพราะว่าหลิวไม่มี ความเชี่ยวชาญด้านศิลปะสักเท่าไหร่นะคะ คือที่ทำมาเนี่ย นั่นแหละ มั่ว มั่ว มั่วทั้งนั้นเลย มาเดี๋ยวเรามาลงสีกัน ไม่เคยลงสีน้ำมา <laughs> สั่นๆ พี่ฮะพี่ฮะ พี่ลงสีน้ำโง่จังเลย สั่น เราลงสีฟ้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะลงลิ้นของน้อง ลิ้นของน้อง น้องตัวอะไร <laughs> ลิ้นของน้องจะออกเขียวๆฟ้าๆนะคะ
จบ
อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืมลืม ใช้สีเขียวนี้นะ สีเขียวเข้ม
อือฮึจบ
จบ เออลิ้นมันก็ยังไม่เสร็จดีหรอก แต่ว่าถ้าลงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใช้สีขาวเนี่ยตัดเส้นขอบ
เก็บขอบ
<laughs> เก็บขอบของเราดีๆนะคะ เมื่อเราลงสีฟ้าแล้วลงลิ้นแล้วเราตัดขอบตัดเส้นเรียบร้อยเออไม่ใช่ตัดเส้นดิเก็บขอบเรียบร้อยแล้วเราจะมาลงสีดำสีดำเนี่ยหรือใช้เป็นปากกาเคมี แต่ถ้าใครถนัดอันนั้นก็ เออก็ใช้อันนั้นนะแต่หรือจะใช้อันนี้มา จากที่เราตัดเส้นไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างแล้วโว้ยสวยโว้ย
อ่า เราจะมาระบายสี คือคือใช้ใช้สีอะคริลิกสีดำนะคะ ระบายตรงที่ตรงที่มันต้องระบาย ทาดาทุกคน เสร็จแล้ว
ช่วย
โอเคค่ะทุกคน เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆเนี่ยทำมาสองวันเลยนะ สองวันเลยนะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าหรือจะทำอะไรนะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อืม